เจอกับ Blue Power ฝากระโปรงดำครับ4ประตูแคปตัวเตี้ยครับ รถปี 18 19 นะ ประมาณนั้นนะ เสียมอสครับลงมาจากโคราชบ้านเอง ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ โคราชบ้านเองครับ จัดคลัตช์เลเทค เทอร์โบตรงรุ่นปาก 41 นะ ราคาโปรโมชั่นนะครับทำท้ายราง remap เปิดรอบที่ 5,000 รอบครับ ตัดโหดๆเดี๋ยวมาดูกันครับเทอร์โบหน้าตาเป็นยังไง อ่ะเทอร์โบตรงรุ่นปาก 41 ครับ ตอนนี้จูน boost อยู่ 35 ปอนด์นะครับ เน้นใช้งานขับสนุกสนุกนะ ติด boost ไวเหมือนกัน แล้วเสียงโคตรโหดบอกเลยว่าเสียงโคตรโหดนะ ออกจากบ้านเนี่ยเมียรู้หมดเลยว่าออกจากบ้านครับ เสียงเครื่องนี่เปลี่ยนเลย เสียงท่อนี่เปลี่ยนเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันครับ อ่ะ นี่ครับเสี่ยมอสมาจากโคราชมาจากโคราชนี่บ้านเองนะ วันนี้ยังมายกคลัตช์เลเทคด้วย มายกคลัตช์ทองแดงด้วยนะสวัสดีครับเสี่ยมอส
สวัสดีครับผม
จัดชุดใหญ่เลย
ครับผม
บอกว่า FC นี่ดูมานานแล้วใช่ไหม
ครับ <laughs> ดูจากตลาด
ยกคลัตช์ วันนี้ใส่คลัตช์เลเทคใช่ไหมคลัตช์ทองแดง
ครับผมใช่ครับ
กลัวแข็งไหม
แข็งพอได้ครับใช้ได้กำลังใช้งานสนุกครับ
อ่ะมาลองเหยียบกันดูก่อนนะเหยียบปล่อยครับ นี่เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ พอเหยียบได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเหยียบได้เนาะโอเคโอเค นะครับสายโหดสายโหดข้างหลังเห็นว่าทีมงานเชอะเบื่อมนุษย์พูดเยอะนะครับ ทีมงานเชอะเบื่อมนุษย์พูดเยอะนะครับ เปิดรอบที่ 5,000 รอบครับ มาฟังเสียงเทอร์โบซิ่งปาก 41 กันก่อน โปรโมชั่น 6,900 ครับ เทอร์โบ 6,900 อ้าวเบิ้ล โอ้ ไงเสียงแน่นๆ เสียงแน่นๆเลยปาก 41 นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับคลัตช์เลเทคกับโบ remap มีแค่เนี้ยจะวิ่งกันเป็นยังไง เบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป แม่ <laughs> ว่าวเกียร์ซะงั้น <laughs> แต่รถกระโชกโฮกฮากดีครับ รถเดินดีจริงๆนะ มีเทอร์โบ มีคลัตช์ซิ่งนะครับ แล้วก็ฟังเสียงดีๆครับ พอสับเกียร์ใส่ไม่มีรอนะครับ สับเกียร์ใส่นี่เดินเลย นะครับ มันอยู่ที่ remap แล้วก็มันอยู่ที่การจูน อยู่ที่การติดตั้งเทอร์โบหลากหลายอย่างนะ ได้อารมณ์แบบนี้แม่งได้จริงๆนะครับ คันนี้แก้วาล์วลอยเรียบร้อยแล้วมาดูขากลับครับ ว้า เฟี้ยวฟ้าวเลยครับ โคราชซิ่งครับ เสี่ยมอสครับ เจอกันแน่นอนครับ4ประตูคันนี้ฮะ FC อีกหนึ่งคันครับอ่ะเราเบิ้ลตัดกันเบิ้ล โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์34ครับ